ทีมงานคอนฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับไปดูสถานการณ์ที่บ้านห้วยเต่าหมู่เจ็ดตำบลคูหาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาที่มีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่สามฝ่ายกับกลุ่มก่อความไม่สงบโดยคนร้ายที่เสียชีวิตที่ยืนยันตัวตนแล้วนะครับหนึ่งรายคือนายรอมือลีสะลีมิงล่าสุดในวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับกับภารกิจปิดล้อมพื้นที่กดดันกลุ่มคนร้ายที่อาจจะยังซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่บนเนินเขาและเจ้าหน้าที่ยังไม่ยกเลิกภารกิจนะครับและการเข้าเคลียร์พื้นที่บริเวณจุดปะทะซึ่งมีภาพหลักฐานชัดเจนทุกอย่างว่ามีการซ่องสุมเพื่อเตรียมก่อเหตุร้ายส่วนนี้ก็เป็นภาพเจ้าหน้าที่ชุดที่เข้าไปตรวจพื้นที่ตรงจุดปะทะกำลังลงจากเขานะครับสดสดร้อนร้อนเมื่อช่วงห้าโมงเย็นที่ผ่านมาท่ามกลางสภาพอากาศปิดฝนตกลงมาคือนอกจากการปิดล้อมพื้นที่เพื่อกดดันและไล่ล่าคนร้ายแล้วการเข้าตรวจสอบเก็บหลักฐานในพื้นที่เกิดเหตุนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันครับเพราะมันจะเป็นหลักฐานในการมัดตัวคนร้ายส่วนภาพรวมของสถานการณ์ในวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการสับเปลี่ยนกำลังในการเข้าควบคุมพื้นที่ยังไม่มีการเปิดพื้นที่บริเวณจุดปะทะนะครับเพราะว่าภารกิจยังไม่จบแค่เคลียร์พื้นที่จุดปะทะไปบางส่วนเท่านั้นแต่ยังคุมพื้นที่บริเวณเนินเขาต่อไปจนกว่าจะแน่ชัดว่าไร้เงาคนร้ายส่วนชุดไหนเข้าชุดไหนออกนี่อันนี้เป็นความลับทางยุทธวิธีนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวบ้านห้วยเต่าพื้นที่เกิดเหตุนะครับที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีแม้ว่าอาจจะไม่ได้รับความสะดวกหรือว่าอาจจะตกใจกับเสียงปืนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือสถานการณ์ที่บ้านห้วยเต่าอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาในวันที่สามนะครับหนักหน่วงจริงๆกับการปะทะรอบนี้ที่ยืดเยื้อมาสามวัน
ทำงานมา
อะไร
สามวันวันนี้หนัก ฝนตกหนักสุด
<laughs> หนักสุดจริง เบล เบล อะไรวะ
ข้างหลัง ว่าตอนแรกนู่นลมหรือว่าลุง ว่าเอาลงมาข้างหลังก่อนเพื่อมีปัญหาอะไรได้ป่ากัน แต่ต้นไม้เลย